นี่เนาะสถานที่ที่เราจะเคาท์ดาวน์เนาะ มื้อนี้เราสิมาเตรียม อนามัย ตัดหญ้าทำความสะอาด เพื่อจะ เป็นพิธีในมื้อเคาท์ดาวน์ของเรา แต่ทีมงานมื้อนี้แล้วอยู่ว่าถางหญ้ามื้อนี้
แล้วแล้ว
แล้วเนาะ
ตัดตัวเก่าซื้อก่อนตัวเฮาหายมาใส่
ตอนนี้ทีมงานกำลัง อนามัยเนาะเตรียมเฮ็ด มื้อสามสิบเอ็ดธันวา จัดสถานที่มื้อเคาท์ดาวน์เนาะ
อ๋อแม่ครัวเฮาก็กำลังสิเฮ็ดปิ้งจีน
บ่ต้องเห็นหน้าเด้อ
เฮ็ดไม้ไว้ แม่ครัวบ่ให้เห็นหน้าเอาเห็นหัวซะก็ซะ อ้าวเห็นแต่ผมเนาะเห็นหน้าบ่ได้เอาเบิ่งเด้อนี่เด้อผม เอาบ่เห็นหน้าก็เห็นซีนซะ
ซอยซับไปซับมาก็ได้เพราะว่าจั่งใดมันก็บ่คือเจ้าดอก
นี่ก็ท้ายเปิดไปตั้ง
นี่ถ่ายแล้วบ่แล้ว
ปีกไก่เสียบเลยบ่
นี่เนาะ
ไม่เสียบอยู่ซื่อบ่
ผงปิ้งจีนนี่
ลูกซีนเฮาสิเฮ็ด
เสียบปุ่นบ่หรือว่าเราเสียบแบบเสียบแต่ตีนไก่แม่นบ่
ปิ้งจีนเนาะ เมนูหลักของเราก็คือปิ้งจีนกับเบียร์
บ่ได้ปนกันติ
น้ำเก๊กฮวย นี่เนาะผงปิ้งจีน เนาะเซฟเฮาก็เฮ็ดหยังนี่เซฟนี่
เอา เล็บหนูออก
เซฟหนูอ๋อตีนหนูเลยนะ <laughs> นี่เมนูเฮาสิ มื้อเคาท์ดาวน์นี่ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สามสิบเอ็ดเนาะมื้อเคาท์ดาวน์อ๋อเบิ่งเซฟเฮาเฮ็ดเฮ็ดหยังนี่เซฟนี่
แจ่วปิ้งจีน
ตีนคนจีน
อืมเอาคนจีนมาปิ้ง
โอ้แซ่บบ่ มาแค่เนาะ <laughs> คือใส่หลายแท้เซฟ
คนกินหลายคนเนาะมื้อนี้กินเป็นสิบ
ใส่ผงขนอตืมหน่อยเนาะใส่หลายเติบได้
สิ่งที่ขาดบ่ได้คือซีอิ๊วซีอิ๊วจีน ปรุงรสเพื่อความนัวของมันเนาะ สำบวงหนึ่งใส่หลายอย่างมันเค็ม
โอ้ นี่เนาะจังนั้นเพิ่นก็บ่มีผมนะเบิ่งไว้เออมีผม
แล้ว
ข้างหมอ
เติมน้ำใส่เนาะ
ใช้น้ำเพื่อยังนี่เซฟ
หมอยเครื่องปรุงมันใหม่ก็ใส่ได้เว้ย
อืมบัดน้ำมันไอ้นี่ใส่เพื่อยัง
น้ำมันนี่ใส่ให้มัน กลมกลืนกลมกลืนกัน
อืมกลมกลืนได้ไหน
บ่ให้มัน กลมกลืนบ่ให้มันติดตี
โอ้บอยมันตีบเหรอ
ใส่บ่ได้เนาะน้ำมันนี่เนาะพอดี
เนาะตอนนี้เขาก็จุดไฟ เตรียมเฮ็ดของกิน บรรยากาศ สิประมาณนี้ บ้านๆชิลๆ โอ้ปิ้งยังนี่เซฟนี่
ปิ้งจีนเนาะนี่กำลัง ท่านี่อยู่ท่าเจียวจีนอยู่เนี่ยก็ว่าปิ้ง
อืม เคล็ดลับมันอยู่บ่ในนี่ปิ้งจีนจ้ะนี่
แตง เคล็ดลับคือว่าเจียวต้องปรุงเผ็ดๆแสบหลากกิน
ก็ใส่บักเพชรซื่อๆก็ได้แม่นบ่ปิ้งจีน
ต้องใส่ผงจีนนะเว้ย
โอ้เออ
แล้วก็ไปถ่ายบรรยากาศหมู่กูนำไป พอแล้วบ่ต้องถ่ายกู บ่น้ำกองในที่ดำ
เฮลโล
สบายดีเนาะ วันนี้ขาวดำพาชวด พาทีมงานเฮามา เค้าดาวสิบเอ็ดสามเออสามสิบเอ็ดธันวา
เออสิบเอ็ดสิบสาม <laughs> อายุยุเอาสามสิบเอ็ดธันวาบ่ทัน
บ่ทันเย็นกำลังตื่นน้ำก้อน
ได้บ่หรอว่าเจียว
ได้แล้ว
พอจะเอาไปได้นี่
เดี๋ยวเอาติ ได้บ่ล่ะ
เอาผมจะเอาไปนี่
เนาะตอนนี้พวกเราก็ กินมาหลายๆเติบแล้วตอนนี้ก็เวลา สิบโมงยังเนาะ ต่อกันอีกยาวๆมันจะเป็นจะไหน หูซึกแกได้ทาน เสียตีเข้ามาวงเลยถือไว้
ทานทานกระโดดมาทาน
ว่าเหรอวะ
ได้คลิปจะหาคลิป
เอ้า
อยู่ไว้เนี่ยฮะ
อ้าวปีใหม่นะ
มันกายแล้ว
ว่าบ่มีนับแบบให้เขานับให้
ก็ขอยังไงอยู่
ที่เป็นจังหวัด
โอ้
เอาที่ด่ะเอา
เนี่ยว่ะ
ที่
จังนาที